เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษตอนที่สิบเอ็ดพอมิรันตรีรู้เรื่องก็ร้อนใจบอกให้ชยากรแจ้งความชยากรว่าเงินแค่สิบล้านตนไม่เสียดายมิรันตรีถามถึงสัตวัตเขายอคงช่วยอะไรไม่ได้ ขนาดอนุสนิยาอยู่กับเขายังปล่อยให้ถูกจับตัวไปได้เผลอๆอาจร่วมมือกับโจรมิรันตรีไม่เชื่อและคิดว่าควรให้สัตวัตช่วยอนุสนิยาก่อนสัตวัตกำลังขับเรืออยู่พอมิรันตรีโทรบอกเรื่องอนุสนิยา เขาก็ตกใจมากบอกมิรันตรีไม่ต้องห่วงตนจะต้องช่วยภรรยาของตนเองสัตวัตแจ้งศูนย์วิทยุให้ตามหาเรือคนร้ายทันทีไม่นานก็ได้รับแจ้งพิกัดคนเรือหลายลำให้ความร่วมมือกับสัตวัตช่วยกันสกัดจับเรือคนร้าย สมมิกายังไม่รู้ว่าเหตุการณ์เปลี่ยนไปเธอมารอที่ท่าเรือเพื่อจะจ่ายเงินแก่หัวหน้าโจรหัวหน้าโจรบอกสมุนว่าเข้าไปเอาเงินที่เจ๊ก่อนแล้วค่อยไปเอาเงินค่าไถ่ ระหว่างนั้นชยากรติดต่อเข้ามาว่าถึงกระบี่แล้วพร้อมเงินที่จะแลกตัวอนุสนิยาแต่แล้วเรือโจรถูกเรือหลายลำล้อมเรือสัตวัตที่มีแอร์ซอช่วยขับเข้าประชิดเขาจึงกระโดดขึ้นเรือคนร้ายได้ก่อน อนุสนิยาพยายามแก้เชือกที่มัดตัวเองได้ก็วิ่งหนีขึ้นดาดฟ้าเรือเห็นสัตวัตก็ร้องเรียกสัตวัตต่อสู้คนร้ายพลาดท่าโดนฟันที่ต้นแขน แต่เขาก็ปีนขึ้นไปหาอนุสนิยาจนได้จับมือเธอให้กระโดดกลับไปที่เรือที่อาซอเรียกเข้ามารอรับเมื่อทั้งสองพ้นจากเรือเรือประมงอื่นๆก็ช่วยกันยิงถล่มเรือโจรสัตวัตสวมกอดปลอบขวัญถามอนุสนิยาเจ็บตรงไหนบ้าง เธอบอกเธอไม่เจ็บมีแต่เขาที่บาดเจ็บเรือตำรวจมาถึงจับคนร้ายไว้ได้อุดมศักดิ์ได้รับรายงานเรื่องโสมิกาก็ร้อนใจสั่งลูกน้องเอาตัวเธอกลับมาและปิดปากพวกโจรให้หมดอย่าให้สาวมาถึงได้สัตวัตพาอนุสนิยาขึ้นฝั่ง ชยากรปรีเข้าถามไถ่อย่างห่วงใยและปรักปรำว่าสัตวัตร่วมมือกับโจรอนุสนิยายืนยันว่าไม่ใช่สารวัตรเข้ามารายงานว่าเรื่องคนบงการคนร้ายสารภาพแล้วว่าได้รับว่าจ้างจากคนแปลกหน้าทางโทรศัพท์ เราเลยทำแผนล่อจับตอนที่พวกเขานัดรับเงินค่าจ้างกันเย็นนี้ไม่ทันไรระหว่างที่หัวหน้าโจรเดินอยู่บนสะพานท่าเรือก็โดนยิงถล่มตกน้ำทั้งสัตวัตและชยากรต่างเข้าปกป้องอนุสนิยา มิรันตรีเหวอที่ชยากรไม่คิดห่วงตนเลย ตำรวจรีบงมศพคนร้ายขึ้นมาแต่มือถือที่ใช้ติดต่อผู้ว่าจ้างหายไปจึงมั่นใจว่าโดนเก็บปิดปากชยากรร้อนรนบอกอนุสนิยาให้กลับบ้านแต่เธอเป็นห่วงสัตวัตที่ยังบาดเจ็บเขาบอกเธอกลับไปเถอะแล้วเขาจะตามไป เธอยืนกรานไม่สนใจคำพูดใครไม่ได้หรอกจะทิ้งนายไว้คนเดียวได้ยังไงยังเจ็บอยู่แบบนี้นุสอจะเอาชีวิตมาเสี่ยงอยู่ที่นี่ทำไมไม่คิดถึงใจคนที่ห่วงนุชบ้างหรือไงชยากรโวยก็คิดถึงใจนุชบ้างสิคะ เขาอยากอยู่ดูแลสามีเขาไม่เห็นเข้าใจยากตรงไหนมิรันตรีพูดจี้ใจชยากรเขาโกรธที่หักหน้ากันแบบนี้มิรันตรีบอกให้อนุสนิยาพาสัตวัตกลับไปทำแผลชยากรเดินหงุดหงิดไปที่รถมิรันตรีตามมาพูดอย่างเจ็บปวด รับไม่ได้ที่อนุสนิยาเลือกสัตวัตใช่ไหมยอมรับเสียทีว่าถึงมีแต่ตัวสัตวัตก็ไถ่ตัวอนุสนิยากลับมาได้เพราะเขาเอาชีวิตไปแลกกับชีวิตเธอถึงซื้อใจเธอได้โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาท ฮีโร่ของอนุสนิยาไม่ใช่เขาอีกแล้วในกระท่อมที่พักอนุสนิยาทำแผลให้สัตวัตและตำหนิเราหลังอย่าเสี่ยงแบบนี้อีกเขาย้อนถามทำไมเกิดเรื่องถึงไม่โทรหาตนเธอบอกว่าจำเบอร์ไม่ได้แต่ต่อไปจะจำให้ขึ้นใจ อนุสนิยาเอาข้าวไข่เจียวหอยนางรมมาป้อนให้เขากินเพื่อกินยาแล้วจะได้นอนเขาหาว่าเธอโหดโดบด้วยหอยนางรมแบบนี้ตนไม่ต้องหลับต้องนอนพอดีเธอไม่ทันนึกเขินอายว่าไม่ได้คิดแบบนั้นเขาอ้อนคืนนี้ขอนอนบนบ้านด้วยคน เธอก้มหน้าไม่ปฏิเสธเขาดึงเธอเข้ามากอดจะหอมเธอเขินสุดๆผลักเขาให้นอนแล้วดึงมุ้งลงมาปิดเขาถอนใจอย่างเซ็งเซ็งกลางดึกอนุสนิยาสวมชุดใหม่ที่สัตวัตซื้อให้สัตวัตนอนในมุ้งมองหน้าเธอและถามเธอว่าชุดสวยถูกใจไหม เธอนอนนอกมุ้งมองหน้าเขาพยักหน้าหงอึกอึกเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองนอนใกล้กันมีเพียงมุ้งขั้นกลางเขาเปรยถ้าวันนี้เธอเป็นอะไรไปตนคงไม่มีปัญญาชดใช้ให้พ่อเธอทำยังกับชีวิตนายไม่สำคัญถ้านายเป็นอะไร ฉันเองก็คงไม่มีปัญญาชดใช้ให้แม่นายเหมือนกันชีวิตเราก็มีค่าสำหรับใครบางคนด้วยกันทั้งนั้นถ้าคุณตายในสามปีที่เราอยู่ด้วยกันผมจะตามไปเป็นสามีคุณอีกสามชาติอนุสนิยาขำหาว่าเขาขู่เขาว่าแช่งต่างหาก เธอห้ามตายก่อนเธอย้อนว่าเขาเป็นหมอก็ต้องคอยรักษาชีวิตตนไว้จะได้อยู่กันเกินสามปีเขาชะงักเมื่อได้ยินเช่นนั้นยื่นมือออกมานอกมุ้งกุมมือเธอไว้ไฟบนเกาะดับลง ทั้งสองยังนอนจับมือมองหน้ากันอยู่อย่างนั้นมิรันตรีกับชยากรพักรีสอร์ทในกระบี่ ชยากรดื่มหนักราวคนอกหักพล่ามว่าสัตวัฒน์ทำเพื่อเงินมิรันตรีโต้แทนดูถูกความรักคนอื่นไปไหมคะคิดว่าคนอื่นเขารักไม่เป็นงั้นหรืออานั่นแหละที่รักใครไม่เป็น เห็นความรักเป็นเรื่องเล่นเล่นถึงได้มานั่งฟูมฟายถึงผู้หญิงอีกคนต่อหน้ามิชยากรพยายามปกปิดตัวเองอ้างว่าเป็นห่วงหลานมิรันตรีไม่เชื่อบอกเขาเลิกฝืนเอาใจตนเสียทีเขาหาว่าเธอเอานิสัยนักข่าวมาคอยจับผิด มิรันตรีว่าตนทำอะไรก็ผิดไปหมดผิดที่รักเขาเขาหลอกใช้ตนเป็นแฟนเพื่อตบตาอนุสนิยาให้ตายใจเขาไม่ได้พยายามจะลืมอนุสนิยาด้วยซ้ำตนมีค่าแค่ทำให้เธอกลับมายอมรับเขาเท่านั้นเลิกหลอกตนทำเหมือนตนโง่เสียที ในเมื่อรู้แล้วเธอจะไปก็ได้นะชยากรจนมุมเถียงไม่ออกมิแมนพอมิไม่โทษอหรอกค่ะเพราะมิก็โง่เองที่เชื่อว่าอามีใจเขาถามจะทำอย่างไรพยายามลืมนุสอให้ได้สิคะอาเจ็บเพราะนุชมิก็เจ็บเพราะอามิจะเจ็บเป็น เพื่อนอามิไม่ไอที่จะต้องเป็นฝ่ายรักอาก่อนแค่อาสัญญาว่าจะไม่ให้มีต้องรอเก้อเท่านั้นชยากรไม่คิดว่ามิรันตรีจะยอมทำเพื่อตนขนาดนี้ เขาสับสนไม่กล้ารับปากเกรงทำไม่ได้ด้านสมมิกาโดนอุดมศักดิ์ด่าว่าจะสร้างความเดือดร้อนไปถึงไหนถ้าถูกจับผู้ชายคนเดียวที่เดือดร้อนก็มีแต่ตนต้องวิ่งเต้นทุกทางสมมิกาหาว่าพ่อห่วงแต่เงิน เขาโกรธสั่งขังเธอไว้ในห้องนอนและยึดมือถือเธอโวยวายมันต่างกับการติดคุกตรงไหน รุ่งเช้ามิรันตรีสั่งน้ำส้มมาให้ชยากรดื่มแก้แห้งพอเขาจะพูดเรื่องเมื่อคืนเธอก็เอาสเปรย์ดับกลิ่นปากฉีดใส่ปากเขาอ้างปากเหม็นให้ไปอาบน้ำแปรงฟันตนมีงานต้องรีบกลับเขายิ่งกลุ้มบนเกาะหน้ากระท่อม อนุสนิยากำลังตากผ้ามีชาวเรือมาตะโกนเรียกหมอให้ไปรักษาคนป่วยเธอตกใจเตือนสัตวัฒน์จะไปไหนยังบาดเจ็บอยู่แต่เขาบอกมีคนเจ็บต้องรีบไปช่วยด้วยความเป็นห่วงหญิงสาวจึงขอไปด้วยมาถึงหมู่บ้านประมง สัตวัฒน์รีบเข้าไปช่วยคนไข้ที่นอนดิ้นทุรนทุรายจากโรคเบนหรือโรคน้ำหนีบอันเกิดจากการดำน้ำลึกทำให้เกิดฟองอากาศไนโตรเจนไปอุดแทรกอวัยวะภายในทำให้มีอาการเจ็บปวดตามร่างกายตัวชาควบคุมร่างกายท่อนล่างไม่ได้ สัตวัตรักษาจนอาการคนไข้ทุเลาลงให้หยุดดำน้ำหาปลาพักใหญ่ถ้าฝืนจะแย่กว่าเดิมอนุสนิยาสังเกตเห็นชาวบ้านหลายคนพิการขาลีบไม่นั่งรถเข็นก็ถือไม้เท้าระหว่างขับเรือกลับ สัตวัตเล่าว่าวิถีชีวิตอันลำบากลำบนของชาวเลแถบนี้ถูกบีบให้ต้องออกหาปลาไกลๆเพราะพื้นที่ทำกินกลายเป็นรีสอร์ททำให้พวกเขาต้องดำน้ำลึกร่างกายปรับความดันไม่ทันไม่ออกหาปลาครอบครัวก็ไม่มีกิน พวกเขาต้องยอมเสี่ยงอนุสนิยาทึ่งถ้าเขาไม่มาที่นี่คนไข้จะเป็นอย่างไรผมไม่มาพวกเขาก็ไม่กล้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเพราะบางคนไม่มีบัตรประชาชนบางคนอายที่ไม่รู้หนังสือแล้วก็ไม่มีเงิน ถ้ามาหาแล้วรอดก็ยังออกหาปลาผ่อนค่ารักษาได้แต่ถ้าตายลูกเมียก็หาเงินผ่อนศพออกมาไม่ได้พวกเขาถึงยอมตายอยู่ที่บ้านเพราะอย่างนี้นายถึงอยากมาอยู่ช่วยพวกเขาที่นี่ใช่ไหมผมเป็นหมอผมอยู่กับคนป่วยทุกวัน คุณก็เห็นคนบางคนแค่จะมีชีวิตให้อยู่รอดในแต่ละวันมันยากแค่ไหน พวกเราโชคดีกว่าเขาที่ไม่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่เราก็ไปทำชีวิตให้มันยุ่งยากวุ่นวาย คุณลืมมองไปว่าแค่ยังมีชีวิตหายใจได้ทุกวันมันก็ดีมากแล้ว อนุสนิยาฟังแล้วซาบซึ้งในน้ำใจของสัตวัตรู้สึกว่ารักคนไม่ผิดเขากำลังวางถังปูปลาที่ชาวเลให้มาลงบนหาดเธอโผกอดเขาจากด้านหลังบอกนายพูดถูก ฉันทำให้ชีวิตยุ่งยากเองขอโทษนะที่ฉันปากไม่ตรงกับใจฉันมาเพื่อจะขอโทษนายแค่นี้ก็ยังไม่กล้าพูดตรงๆเลย อย่าเพิ่งหันมานะขอพูดให้จบก่อนอนุสนิยากอดรั้งเขาไว้อยากรู้ใช่ไหมทำไมฉันถึงกลัวจะใจอ่อนให้นายเพราะฉันกลัวว่าคนดีๆอย่างนายจะไม่ชอบผู้หญิงนิสัยเสียอย่างฉันไงไม่ใช่นายไม่ดีพอ ฉันต่างหากที่รู้ตัวว่าไม่ดีพอสำหรับนาย สัตวัตหันมาเห็นอนุสนิยาน้ำตาซึมก็ตกใจ เธอพร่ำขอโทษเขาดึงเธอมากอดบอกถ้าเมื่อวานเธอเป็นอะไรไปคงไม่ได้ยินคำนี้ เธอร้องไห้โฮเขาจูบหน้าผากเธอและกอดเธอแนบแน่น เธอรู้แล้วว่ามีเขาอยู่ในชีวิตช่วยเติมเต็มชีวิตให้เธอมากแค่ไหน เย็นวันนั้นอนุสนิยาเริ่มมีความสุขกับชีวิตแม่บ้าน นั่งปิ้งย่างอาหารทะเลไว้ให้สัตวัตจับตามองเขาว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร ใส่รองเท้าซ้ายหรือขวาก่อนกันอยากรู้จักเขามากขึ้นศตวรรษปลื้มใจที่อนุสนิยาไม่เก๊กไม่แอบเหมือนเคยแถมมีท่าทีเขินอายน่ารักจีบเมียตัวเองนี่มันแปลกดีนะรู้สึกเหมือนทำอะไรข้ามขั้นชาวบ้านเขาหมด แต่งแล้วค่อยจีบแปลว่าผมจีบติดแน่ใช่ไหมอนุสนิยาเย้าอย่าเพิ่งมั่นใจชายหนุ่มนึกถึงวันแรกที่เจอกันเธอคิดว่าเขาเป็นโจรถ้าจีบตอนนั้นเธอคงด่าเขาไม่เจียมหญิงสาวยอมรับว่ามันผิดมาตั้งแต่ต้น เรียกว่ารักแรกพบไม่ได้ศตวรรษเสียดายถ้าวันแรกเราไม่ตีกันไม่รู้วันนี้จะเป็นอย่างไรแต่ก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เขาอ้อนลงนอนหนุนตักเธอคำพูดของเขาทำให้อนุสนิยาคิดอยากกลับไปแก้ไขวันแรกที่เจอกัน เย็นวันนั้นขณะที่ศตวรรษอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำอนุสนิยาถือเสื้อเขายืนรอหน้าประตูยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นึกถึงวันที่เจอเขาครั้งแรกพอศตวรรษออกมาเขานุ่งกางเกงเลตัวเดียวแปลกใจที่เห็นเธอ เธอกระเซ้าจำวันแรกที่เขาโป๊ตรงหน้าตนได้ไหมเขาหัวเราะแล้วถามอยากดูอีกหรือพร้อมกับแกล้งทำท่าจะถอดกางเกงอนุสนิยาร้องกรีดวิ่งหนีไปทางหาดทรายเขาวิ่งตามไปตะครุบตัวเธอเหมือนวันนั้น ถามจำได้ไหมว่าเธอคิดว่าตนหื่นลวนลามเธอจำได้แล้วฉันก็ทำนายแบบนี้ไงอนุสนิยากระทุ้งศอกใส่แต่เขาหลบทันและดันตัวเธอลงนอนบนพื้นทรายเยาะเย้ยคราวนี้ไม่พลาดอีกศตวรรษก็อนุสนิยาอย่างมีความสุข เธอให้เขาระวังจะมีคนแอบถ่ายรูปอีกเขานึกได้ที่เธอหาว่าเขาซ่อนกล้องถ่ายไว้แบล็กเมย์เธอเอามือคล้องคอเขาเชื่อแล้วว่านายไม่ได้เป็นคนทำ ทำไมไม่เชื่อตั้งแต่ตอนนั้นจะได้ไม่เสียเวลากันมาจนป่านนี้